ไอ้พลอยมาอยู่ไหนพลอย
ครับ ตอนนี้กำลัง
ไอ้พลอยมาอยู่ตรงไหนมากลับยัง
จะลงแข่ง เอามะเขือมัดกระเอวแล้วก็
ใครเห็นพลอยบอกสถานีแกเด้อ คนใหญ่เราเป็นข้างหลังของ
เตะลูกบอลหน่อยครับ แข่งตีลูกบอลหน่อย
อยู่นี่ มีตัวกัน
ระหว่างอสมหมู่เก้า
เด็กดี
บ้านลงตองตำบลบ้านโพแล้วก็
ไม่มีใครบอก
เจอกับอสมหมู่3ของบ้านบูรณพาณิชย์ครับผมนี่ครับกำลังเตรียมนะครับตอนนี้กำลังเตรียมแล้ว รอแป๊บนึงครับกำลัง รอกรรมการอยู่ครับ
ครับ
ตอนนี้เตรียมแล้วครับ
แดดมันร้อนได้เนาะต้องเห็นใจนักกีฬาจ้ะ
คุณนกแก้ว
ลูกเสียสูมาตัวอย่างขาดว่านักกีฬาที่เด็ก
นี่ครับตอนนี้กำลัง
จะบอก
เตรียมแถว
เอ้ย
ตอนนี้ไปตอนนี้
เดี๋ยว
กำลังเตรียมแล้วครับ
อธิบายกติกานิดนึง ให้ตีอันนี้ใช่ไหมตีกันทุกคนใช่ไหมครับตี อ๋อตีพอผมเข้าใจหมายความว่าคนที่หนึ่งตีแล้วก็ไปวนไป คนข้างหลัง คนที่สองก็ตีแล้วก็วนข้างหลังนะ
นี่ครับกำลัง
เข้าใจตรงกันเนาะตีแล้วก็วนข้างหลังตีแล้ววนข้างหลัง ตีแล้ววนข้างหลังนะครับ เอาเส้นชัยอยู่สีขาว
เส้นชัย
รางวัลนี้ผมไม่ได้ตั้งว่าผมตั้งให้500นะ500จะคุยกัน แข่งกันก็แล้วแต่หรือจะวัดตัวก็แล้วแต่
ครับตอนนี้เริ่มแล้วครับ
อ้าวไหนนกหวีด ให้กดนกหวีดให้กดสัญญาณเกงหน่อยดิ เกงเอาพร้อม เอาเริ่ม
ครับ ครับตอนนี้กำลังแล้วครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเข้าใจไม่ตรงกันผมบอกว่าคนแรก
เขาจะ พร้อมอ้าว วนมาต่อหลังโอเค ครับตอนนี้ กำลังแล้วครับกำลังแข่งขัน ไปเลย ตอนนี้หมูเก่าน้ำแล้วครับหมูเก่าน้ำแล้วครับตอนนี้หมูเก่าน้ำแล้ว หมูเก่าน้ำแล้วหมูเก่าน้ำแล้ว หมูเก่า มาเดินมาเดินมาเรื่อยๆเดินมาเดินมาเถอะเดินมาเดินมาเดินมาเรื่อยๆเดินมา เดินมา เดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาต่อหลังต่อหลัง ตัวหลัง ตัวหลัง
หมู่ไหน หมู่ 3 เนี่ย หมู่ไหน หมู่ 9 เนาะ เอา ปรากฏว่าทีมหมู่ 9 นะครับ ทีมหมู่ 9 ถึงเส้นชัยก่อน
หมู่ 9 ถึงเส้นชัยก่อนครับ
หมู่ 9 ชนะ ส่งตัวแทนไปรับรางวัลกับพระมหาเสกสรรนะครับ
ครับ รับรางวัล รับรางวัล
ดวงใจได้คนรักรักพี่ได้ พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมลาย มีเธอเป็นคนสุดท้าย ที่ลูกไม้หลับตาคนดี
ตอนนี้หมู่ 9 ได้รับรางวัลครับ
รางวัล 500 บาท ได้รับความอนุเคราะห์
จากพระอาจารย์มหาเสกสรร
400 ครับ แล้วพี่ผู้ช่วยจอโพอีก 100 วอลเลย์บอลจะลงก่อนก็เชิญเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียม
หมู่ 9 ชนะครับ
เน็ตตาข่ายอะไรให้นะครับ
ตอนนี้กำลังจัดขึงตาข่ายของวอลเลย์บอลครับ กำลังจะแข่งวอลเลย์บอลครับ แข่งวอลเลย์บอลต่อครับ
นี่ฉันเตรียมให้แกหมดแล้ว ฉันบอกฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมเรียบร้อย ฉันตัดมาในบ้านเรียบร้อย เอา
ตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลของลูกหลานแม่ใหญ่เหรียญกำลังเข้ามาแล้วครับ วันนี้ลงที่หน้าวัดบ้านหนองตองครับ แข่งที่บ้านอาจารย์สนองครับ ที่หน้าวัดบ้านหนองตอง ร้านนี้จะเลี้ยงเป็นขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยาครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีขนมจีนน้ำยา เต็มเลยครับร้านนี้ นี่ครับ จะมีน้ำแข็งด้วยครับ น้ำแข็งใสครับ หวานน้ำแข็งใส
รับประทานแล้วต้องขอ
ร้านนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ ตอนนี้กำลังแจกครับ แม่ครัวกำลังตักแจกครับ น่าอร่อยมากๆ ครับ นี่ครับ ด้านนี้จะมีขนมจีนน้ำยาครับ ขนมจีนน้ำยา นี่ครับ แม่ค้าสวยๆ ทั้งนั้นครับ กำลังตักแจกครับ นี่ มีส้มตำด้วยครับ ยาน่ากินมากเลยครับ นี่ ที่บ้านลงตองครับ ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับ กำลังจัดแข่งวอลเลย์บอลนี่ครับ ตอนนี้แข่งบอลกันไปเสร็จแล้ว ตอนนี้จะจัดวอลเลย์บอลต่อครับ ตอนนี้กำลังเตรียมสนามครับ เตรียมสนามที่จะลงแข่งครับ นี่ครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมเข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel ทาง YouTube นะครับผม สวัสดีครับ